ไปนั่นไปลูกไป ไปกวาดตรงหน้าห้องน้ำ ไปกวาดที่ตรง ศาลา เข้ามาตัดของแม่ ตัด
นิสัยไม่ดีเลยเนาะ ต้นไม้มันก็อยู่ของมัน บุกดงพงไพร
เมื่อคืนมาดูผลงานเมื่อคืนนี้ที่ลืมลืมปิดน้ำ
ดูปิดน้ำ
เออ
น้ำจนเบิดถัง
น้ำจึงเบิดถังสองถังกัน นี่ไง แม่เปิดสปริงเกอร์ไว้ตรงนั้นน่ะ
ไหน
โอ้ยนก เนี่ยนกมาอยู่ต้นเนี้ย
ตัวเขาเหรอ
เออมันจะมีนกเขาสองตัวมาอยู่ แล้วแม่ก็เปิดสปริงเกอร์ไว้ อันนี้ชวนชม
ดอกไม้ชวนชม ชวนชมจริงนะ
อ่าชวนชม
สีชมพูชวนชมสี
อันนี้ต้น
สดใส
ต้นที่เรามาหมักผมมาลูกเนี่ยเนี่ยไอ
เขาชื่อต้นกาว
เออใบกาวอ่ะ
ใบกาว
ที่เราเอามาโขกใส่กับอะไรนะอัญชันอ่ะ
อัญชัน
แม่ปลูกไว้ตรงนั้นเยอะอัญชัน นี่ต้นกาว
ต้นกาวนะคะ
นี่ไงต้น
ไม่รู้ถ่ายตรงไหนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัญชัน อัญชัน
โอ้น้อง
เออใบกาว
ใบกาวไม่โฟกัส
ใบกาวเก็บใบ
โอเคช่างมันก่อน
อันนี้อัญชัน
อันทำไมมันรีบหมดแล้วแม่
มันแห้งมันต้องต้องสวนล่างอันนี้อันนี้เอาเม็ดมันมา
มันมาปลูกเหรอ
เอามาเพาะมาปลูกอีกได้
อัญชัน แสงทองอาราม กระท่อมน้อยของแม่หน่อยนะคะ
กลางวันพอได้มานอนด้วย
นอนเว้นดีดี
มันมีมันนั่น
เย็นเย็นเนาะ
มันเย็น ไม่เอาเปลมาแขวนไว้ โอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่นอยากอยากไปเนี่ยเห็นปลานะ มองเห็นทุ่งนานะก็ขึ้นมาตรงนี้ กระท่อมน้อย ไปนะ
โหอย่างกับฟิล์มหนัง
ฮะ ไม่แต่ตรงนี้บรรยากาศมันดีนะลูกเพราะมันมีมีอูนอน อูนอนกลางเว้น ทำสวนทำนั่นเสร็จ ทำงาน อันนี้ไงสะเดาของ สะเดาต้นนี้
ไหนสะเดา
อันนี้คืออะไร สะเดา
ไหนซิสะเดา
นี่
สะเดาต้นนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อยไม่ไม่ไม่ขมมากเนี่ย
ไม่ขมมาก
แต่มันเริ่มวายแล้วอ่ะ
มันวาย
เห็นปะ เนี่ยต้นนี้ละแม่ตก
<laughs>
<laughs> แม่ก็ปีนขึ้นไปจะไปให้คุณยาย เห็นไหมเห็นไหมดอกเออแส
แซ่บร้ายจนต้องปีน
ไม่ไม่ไม่แม่ปีนมาถึงตรงนี้ปองไงแม่ขึ้นไปกิ่งมันน่ะแม่เออ
โอ้ขึ้นไปสูงแถมไม่ใหญ่
เออบอยบ่ขึ้นสูงมันแม่ก็ไต่ไต่ลงมาไต่ไต่ลงมา
อ่าไต่ลงมา
พอมาถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้ แม่ก็ที่แบบว่า แม่ก็นึกว่าแม่แบบ ยังแข็งแรงเนาะ แม่ถึงตรงนี้ปั๊บแม่ก็กระโดดปั๊บ ก้นกระแทกก็ตรงเนี้ย
<laughs>
แม่งก้นเขียวต้องเท่าทุกมือนี่ ว่ามันตกขวายหล่นเว้ย <laughs> เจ็บเกือบตายที่แม่ย่างไปหาปองนั่น
อืม
แม่เกือบตายแล้วแม่ฟื้นขึ้นมาได้ก้น <laughs> ก้นแม่เขียวก็ โอ้ย เกือบเกือบตาย ฝั่งนี้มันไม่ได้มาลดมันเห็นไหม
แห้งหมดละ
เออมันแห้งมันต้องมาลดมัน
อืม
เนี่ย อันนี้คุณยายปลูกนะ แม่มีแม่เป็นแผนก แผนกทดสวน แผนกเมื่อเย็นมันคุณยาย คุณยายคุณปลูกอะไรก็งาม แต่ถ้าไม่รดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำก็ตายมันน่าเลี้ยง มีต้นมะมี่ มะมี่ที่เย็บผิวเย็บผิวมาหา
ให้ต้นนกมี
มาเพาะเองนะ มันไม่ได้รดน้ำมันมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ มันมากไม่ค่อยได้รดมัน อันนี้มากระท้อน มันปลูกหลายต้นอยู่นะกระท้อนเนี่ย
ร้อน
แต่ตรงนี้ต้องมาพรวนดินมันดินมันแน่น ฮะไม่ไม่ได้ไอ้นั่นน่ะ ไม่ค่อยได้มาฟังน่ะลงแต่สวนเนี่ยเมื่อเช้า เนี่ยเห็นไหมต้นไอ้นั้นน่ะต้นมะเฟืองอ่ะมะเฟืองต้นนั้นอร่อย เออคุณยายไปปลูกไว้มุมนั้นน่ะ
มะเฟือง ซุ่มไปบ่ฮอดดอกแม่
เออ เนี่ยมะม่วงต้นนี้อร่อยมะม่วงมันต้นนี้อร่อย
กินจนอ้วนนะบักม่วงมัน
เออเดี๋ยวลงไปแม่จะกินแต่ว่าปีนี้ดอกออกหน่อย เนี่ยต้นนี้เห็นปะดอกมันเยอะ
เออแม่แม่แม่ไปดูกล้วยสองเครือหน้าบ้านหรือยัง
ไปดูดิ มันมันชอบกินหรือไม่คะ
วาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครือบักใหญ่ได้แม่
อืมนะ บอก
เครือเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวไปดูสิ มันพ่อนั่นหรอบอกเขาตัดเลย
แต่เฮิงพู้นได้แม่แต่อาทิตย์ก่อนพู้น
มาดูมาดูสิ มาดู
บ๊ายบายคนดูก่อน
อ่ะบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ